นี่ ผมฝรั่ง เนี่ย ติดตั้งไหม แรงป่ะครับแรงป่ะครับ แรงป่ะครับ
แรก
แรงแรง
เอามาแล้วตัวหนึ่งผมว่าเอาไปอีกตัวหนึ่ง ถ้าเขาจัดมาสุดยอดเลย
นี่ของมันต้องมี นะครับ
เดี๋ยวพอหยิบมาอีกตัวหนึ่งตั้งโยมไป
ซื้อแล้วต้องซื้อเพิ่ม
ไม่ได้
ติดใจติดใจ นี่ก็โมดูล นะ นั่นนะ ไม่เห็นนะ เดี๋ยวซ่องกัน มันมีรุ่นแรงก็ดีอีกนะครับ
ยังไงก็
รหัส50004อันนี้มันรหัส3 3,000เนี่ย ที่8โอห์ม
โอ้
มันจะมีรุ่นใหญ่เนี่ย5,000ที่8โอห์ม
5,000 8 โอห์ม
ครับ แมน
3 โอห์มเลย4 โอห์มเลยไป
ที่โอห์มผมจับอะไรวะ
โอ้
หลายอยู่หลายอยู่ เปิดนี่
แล้วก็ 8 โอห์มกับ5,000แล้ว
เปิดหน้าผากผมติ่งเงือบเลย <laughs> หน้าผากผมหน้าผากติ่งเลย ฝาโอ่งปิวทวนๆเลย <laughs>
ยังไงก็จะเป็นอันนี้